โอ้ยหลักไก่
สวัสดีครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับเอามาลุ่นมาลุ่นซอยรถแม่ลำไยครับ ที่มีแห้งบ่ล่ะ
ลากไก่หมดเลย
รถ รถพี่น้อง
โอ้ขับเกือบแล้วลิงไหม กัด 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 พับครึ่งได้ไหมแรงมันตกเยอะมันไกล เอาไปใส่โซ่นะแม่ ลากไกลๆมันมีแห้งดึงดิ ลากไปครึ่งอ่ะเออ ใส่ไป เออ ละ
โอ้ลักสิบ่ขาดบ่ มันอ่อนเนี่ยนะ มันอ่อนมันอ่อนเล็กนิดเดียว โง่แล้ว โอ้ สลิงนี่มั่นใจได้เลยเส้นใหญ่ สลิงนี่สุดยอดเลยพี่น้อง
เออมันมีแห้งเลย
แถวนี้รถรถอ้อยเยอะครับพี่น้องเขาเตรียมการไว้แสดงว่าแถวนี้ที่ที่ติดที่ติดลมบ่อยนะเวลารถเวลารถสิบล้อลงมาเอาอ้อยพี่น้อง แถวนี้ปลูกอ้อยเยอะ
เขาคือถอยมาไกล
<laughs>
บ่ได้บอกว่าพุ่งเกิดเลย แสดงว่าเราวนไปพุ่นเลยสิคือถอยมาคือถอยดักคือไปเลย
เราวนไปพุ่นแล้วเราว่าหม่องนี้มันแปลนเราสิ
โอ
ถอยเข้ามาเราว่ามันแปลนเราว่าจั่งซั้น
้ คนอะไรมันก็คุมอยู่แล้วเนาะหยา
เออ
สูงกว่าเราอยู่
เราว่ามันแปลนเราว่ามันบ่น่าจมเพราะว่าเพราะว่าโตโตเขาไถไว้มันมันมันดินมันมันฟูนไงแล้วถอยไปแล้วมันมันยุบ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ ฟอร์ดครับฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด สุดยอดเลยครับฟอร์ดครับ
ถอยหลังมาทำไม
แสดงว่าไม่เรียนไม่ได้เรียนลูกเสือ
<laughs> ไม่ได้ลูกเสีย อ่าพี่น้องขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว น่าน่าไปไปไปย่ำตรงหนารถบัสให้ได้บ่ครับเสียวรถเสียวรถบัสเข้าไปย่ำเนี่ยเมื่อกี้ผมถอยแล้วมันยุบนะ ตรงตรงหนารถบัสอยากให้เอารถไถไปย่ำนิดหน่อยให้ให้ดิมันเจ็บเจ็บจักหน่อยนะ
ตรงไหน
ตรงหนารถบัสครับ
เนี่ย
แม่นครับเพราะว่าผมเสียวรถขับบัสเมื่อกี้มันมันจม เอกเอก ให้เขาเอารถไถย่ำ
ถอยยาวนี่ก็ได้ถอยหน้าเสียงนี่ก็ได้ เวทีมันใหญ่อยู่
เดี๋ยวให้เขามาย่ำก่อนนะรัฐ ให้เขามาย่ำเดี๋ยวเขาจังเขาจังถอย เขาจังถอยเขามา ให้เขามาย่ำก่อน ผมผมให้ขอลองให้เขามาย่ำให้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเขามาคือกัน ไอ้ถ้าเราดูมันจอดหันแล้วเดี๋ยวเขาเขามานี่ เราว่าเอาถอยดากเขามาก็ได้ซอยเป็นสีก็ได้นี่
ถอยดักถอยไปยังไง
เราว่าเดินเดินหน้าแล้วถอยดากเขาก็ได้ซอยไปจังซี่
สองคันอ่ะ
เออ หรือเขาสีได้หรือเขาสีง่าไปจังซี่ก็ได้สองคัน
ลำโพงมันอยู่ข้างไหนล่ะ
ลำโพงมันก็สิอยู่เขาออกได้วนออกได้อยู่หมองรถจอดมันวนออกได้อยู่ดอก ขึ้นมาเด้ ถามนายแอด ลำโพงอยู่ไส
รถไฟอยู่นี่ลำโพงเลยตกอยู่เลย
เออมันก็หมองจอมันก็ออกได้นะ เดี๋ยวให้ให้เขาเอารถไถมาวน เนาะป๋าเนาะให้เขาเอารถไถมาเหยียบจังหน่อยก่อนเนาะ
เหยียบบ่มีผลดอก
ฮะ
เหยียบบ่มีผลดอก มันเอามึงเอาเขามาในบ่ได้
ลำโพงเขาตกว่างไหนป่ะประมาณ
กูแล้วไปไกลอยู่ มันจมมาแล้ว
อยากให้รถไถย่ำนะครับ เก็บได้ไม่ได้เก็บได้แล้วพี่น้อง โอ้ไงครับคุณครับ แต่ภาพเพิ่นกำลังมาเคลียร์ครับ
ว่าว่าเอาเป็นแนวเลยผมผมอยู่ริมข้างนอก
ฮะ
ฟังมันก็จอดได้เลยครับบ่บ่จอดบ่
มันมันมันคันนั้นมันขวางเหรอครับ
ฮะ
คันนั้นเขาขวางเบิดเหรอครับ
คือบ่ให้เขาจอยไป
ฟังไหนก็ลงเลยครับลงในสองห้าง
เอาเอาเพิ่นอยากให้จอดบังลมนะครับ
อ๋อบางหลังเวที
ครับขอบคุณทุกการติดตามของช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
ยันยัน ยัน